สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางเช้าๆนะครับ ก็จะเป็นหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็ เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ สำหรับแนวทางหุ้น ในวันศุกร์นะครับพี่ๆของเรานั้นมาแค่เลขเด่นรองนะครับ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ เช้าก็มาตัวรองบ่ายก็มาตัวรองนะครับ เจาะไม่มาเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ มาแค่เด่นรอง ส่วนแนวทางวันจันทร์นะครับ ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบนะครับ แนวทางในแต่ละรอบ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ รอบเช้านะครับพี่ๆนิเคอิ เช้าให้ไปที่เลข 1 กับเลข 9 นะครับ 1 กับ 9 รูดไปที่เลข 9 92 93 97 12 13 17 3 ตัวให้ไปที่ 192 นะครับ 92 93 17 นะครับ แนวทางในรอบเช้านะครับ 92 93 17 ตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนแนวทางในรอบบ่าย บ่ายได้ไปที่เลข 2 กับเลข 3 นะครับ 2 กับ 3 รูดไปที่ เลข 3 31 36 37 นะครับ แล้วก็ 21 26 27 3 ตัวให้ไปที่ 236 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอิ <coughs> เช้าบ่ายปกตินะครับแล้วบ่ายนี้ให้ 2 กับ 3 เน้นไปที่ 31 36 26 นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็ขอให้ โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับแนวทางวันจันทร์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ